Because uh, let's finish fourteen minutes.
Because uh, let's finish fourteen minutes.
It's the final and I've been looking forward to really yeah,
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนก็คือ วันนี้นะคะน้ำจะกลับมาทำคลิปให้คุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าจากคลิปครั้งที่แล้วเนอะว่าเราหานายจ้างในนิวซีแลนด์ยังไง คือจะบอกว่าการหานายจ้างในนิวซีแลนด์อ่ะไม่ใช่แค่คนที่อยู่นอกประเทศของที่นี่นะคะ คนที่อยู่ในประเทศอะค่ะก็คือหมายถึงคนที่เป็นคนที่นี่แล้วหรือว่าคนที่เป็นถือนักเรียนถือวีซ่านักเรียนมานะคะ ก็คือ อันนี้สำหรับจากประสบการณ์ของน้ำนะคะ ที่อยากมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมทุกท่านเผื่อว่า คุณผู้ชมจะมี จะมีแนวคิดหรือว่าจะแบบเห็นภาพที่กว้างกว้างขึ้นนะคะ ในการที่คนที่นี่ในการหางานทำนะคะ อย่างที่น้ำแจ้งไปเนาะว่าครั้งแรกก็คือเหมือนกับเราต้องมี connection คือเรารู้จักคนในในธุรกิจนั้นๆนะคะ แล้วก็สองคือเดี๋ยวน้ำจะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีเว็บไซต์นะคะ เกี่ยวกับการหารับสมัครงาน ซึ่งเขาก็จะมีเงื่อนไขซึ่งบางที่นะคะก็คือถ้าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นของคนไทย หรือว่าเป็นร้านอาหาร หรือว่าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจสปาหรือว่าร้านนวด ธุรกิจเหล่านี้นะคะ สามารถออก job offer นะคะ หรือสามารถทำเอกสารเกี่ยวกับวีซ่าทำงานให้กับคนไทยนะคะ ที่อยู่นอกประเทศได้ แต่อันนี้น้ำไม่ขอลงรายละเอียดเนาะเพราะว่ามันอยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละนายจ้างนะคะ เพราะว่า แต่ละธุรกิจอะมันขึ้นอยู่กับว่า เขาจะเงื่อนไขในการขอของเขาอะค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้ว อันนี้น้ำขอเล่าจากประสบการณ์ของน้ำนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะน้ำอะจะหางานผ่าน seek dot co dot nz โดยที่น้ำอะก็จะใส่ตำแหน่งของน้ำลงไปนะคะ เริ่มเพราะน้ำมาที่นี่เริ่มจากตำแหน่งของ spa therapist ใช่ไหมคะ เวลาที่น้ำหาสมัครงานหรือว่าต้องการเปลี่ยนนายจ้างอะน้ำก็จะ search คำว่า spa therapist หรือ massage therapist นะคะ มันก็จะขึ้น เดี๋ยวน้ำจะขึ้นไว้ให้ข้างๆนะคะ คุณผู้ชมว่าน้ำ search หาหรือว่าน้ำใช้ keyword ยังไงในการหาตำแหน่งงาน แล้วก็ความที่น้ำอะทำงานเนี้ยมาหลายปีอย่างที่น้ำเกริ่นไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ว่าน้ำทำงานในอยู่แถวแถวบริทมัตนะคะ ใกล้ๆอยู่ในส่วนของโอ๊กแลนด์ ซี บี ดี อะมาเกือบ สิบ ปี ซึ่งตอนนั้นอะน้ำก็ได้รับคือ เจ้านายน้ำอะเจ้านายนายกะนายจ้างเก่านะคะ คือเขาก็สนับสนุนน้ำดีมากอะไรเงี้ย แต่ความที่นึกออกไหมคะ เหมือนกับเราไปทำงานทุกวันทุกวันอะมันเหมือนกับเราเป็นความ จำเจทุกวันทุกวันแล้วซึ่งตอนนั้นอะ ลูกค้าแน่นมากในแต่ละวันอะมันทำให้เราเหมือนกับ เหมือนกับเรา เรา เราเรารู้สึกเราเราเต็มที่แล้วอะเรารู้สึกเหมือนเรา burn out อะเราไม่มีอะไรพัฒนาหรือแบบมันเป็นความเดิมๆทุกๆ ทุกๆวันทุกๆวันอะวันหยุดเขาก็มีให้นั้นนะคะว่า ในช่วงของวันหยุดวันอังคารกับวันพุธตอนที่น้ำหยุดเนาะอันนี้ขอขออนุญาตถ่ายทอดจากส่วนตัวนะคะ อย่างวันหยุดอย่างเงี้ยวันอังคารกับวันพุธอะวันอังคารน่ะน้ำจะไปเป็นผู้ช่วยอาสาสมัครนะคะ ในการส่งอาหารหรือว่าเสิร์ฟอาหารให้กับคนแก่นะคะ เพราะว่า มันจะมีเป็นเหมือนกับเราจะเรียกโครงการนี้ว่า Wheels on Meal ก็คือเหมือนกับเสิร์ฟอาหารให้กับคนแก่ตามบ้านนะคะ หรือสำหรับคนที่แบบ disability ที่เป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะซึ่งไม่สามารถทำงานได้หรือมีปัญหาเกี่ยวกับสมองนะคะ ซึ่งของมันจะเป็นโครงการร่วมของโรงพยาบาลกรีนเลนนะคะ ร่วมกับของ Red Cross เหมือนกับเขาก็จะมีชื่อรายชื่อของของของคนที่เราจะไปบริจาคมันจะเป็น food supply นะคะ หรือว่าเป็น food delivery ซึ่งมันก็จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นเงื่อนไขนะคะว่าเออลูกค้าแพ้อะไร แพ้ถั่วไหมแพ้นมไหม ซึ่งอาหารเขาก็จะทำมาเป็นให้ให้แพ็คอะค่ะ แต่น้ำก็คือจะมาแค่เช็ค น้ำเป็นผู้ช่วยของ volunteer อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีในทุกวันอังคาร ก็คือจะเสิร์ฟจะเสิร์ฟอยู่ในละย่านของ Royal Oak แถว Green Lane แถว Ellerslie น้ำทำ volun เป็นแบบผู้ช่วย volunteer ประมาณเกือบ สาม ปีนะ ซึ่งตอนนั้นอะน้ำมีมีเหมือนกับน้ำสนใจอะที่จะไปทำงานในเกี่ยวกับคนแก่คือน้ำก็เริ่มแบบเหมือนกับอะไรที่เราพอจะแบบทำให้เราสามารถย้ายงานได้หรือว่าเปลี่ยนสายงานจากที่เราทำได้ แต่พอน้ำอะจะไปโรงเรียนของตัว Health มันจะมีเหมือนกับเป็น Health Care กับ Health and Well-being นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบไล่จากเลเวลขึ้นไปอะ แล้วมันจะมีเหมือนกับเป็น test อะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขาเหมือนกับมันเป็น require อะก็คือจะเป็น numeracy กับ literacy numeracy คือเกี่ยวกับพวกคณิตศาสตร์ ซึ่งมันจะเป็นความรู้เบื้องต้นของคนที่ทำงานด้านนี้ที่ต้องมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการเขียนภาษาอังกฤษ ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้ในสายงานนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วว่าเขายัง require ขอผลภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนั้นน่ะน้ำทำ test เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ทั้ง literacy แต่ปรากฏว่าน้ำอ่ะยังไม่ได้เรียนของภาษาอังกฤษ อันเนี้ยมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่น้ำอ่ะจะมาทำคลิปให้กับคุณผู้ชมทุกคนได้รู้ว่า ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมานะคะ จากจาก จากบ้านเราอะจากไทยอะ พอมาถึงที่ที่นี่นะคะ มันเหมือนกับเราเริ่มต้นศูนย์หมดเลยอะนะว่าทุกคนอะน่าจะเป็นลักษณะเดียวกันยกเว้นคนที่เหมือนกับมีวีซ่าทำงานอยู่แล้ว อันนั้นก็คือจะแบบที่มาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับน้ำอะใบ ใบภาษาอังกฤษที่น้ำเรียนมานะคะ จากของ British Council หรือว่าจากของสถานทูตฝรั่งเศสนะคะ จาก Alliance Française หรือว่าจากของธรรมศาสตร์ที่น้ำไปเรียนมาคือใช้ไม่ได้เลยอะสรุปกลายเป็นมันน้ำก็คือจะมีอยู่ สอง ทางเลือกนะคะ ก็คือระหว่างเรียน IELTS ซึ่งมันก็จะต้องใช้เวลาแล้วเราก็จะต้องไปสอบหรือการลงทะเบียนเรียนเป็นภาษาอังกฤษเป็นคอร์สไปเลย หก เดือน เก้า เดือน ซึ่งอันเนี้ยมันมันก็จะมีเหมือนกับเป็นของรัฐบาลนะคะ เพราะตอนนั้นน้ำเป็นคนที่นี่แล้วนะ น้ำก็ไปโรงเรียน ซึ่งสาเหตุที่ไปโรงเรียนอะ เริ่มจากแบบมันมันมันก็ไม่ได้ความบังเอิญอะแต่ความคิดตอนนั้นอะความที่เราเหมือนกับเราเริ่มทำงานเต็มที่แล้วเราก็เลยอยากอยากเปลี่ยนสายงานเราก็เลยมองว่าอันดับแรกที่เราจะต้องต้องเริ่มเลยคือหนึ่งการเรียนภาษาอังกฤษซึ่งซึ่งต้องเป็นในนิวซีแลนด์เท่านั้นนะคะ เพราะน้ำไม่มีผล IELTS นะคะ แล้วก็ตอนนั้นน้ำยังไม่เคยไปทดสอบ IELTS นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรียนตามของสถาบันที่อยู่จากเมืองไทยมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็จากประสบการณ์ที่น้ำทำงานในโรงแรมหลาย ๆ ที่ที่ที่เมืองไทย แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยแล้วความที่ตอนนั้นอะ พี่ออมอะเขาเริ่มที่จะแบบ มีการเป็น admission มหาวิทยาลัยแล้วเครดิตเขาว่าเขาเขาจะต้องเพิ่มในส่วนของ ESOL ซึ่งมันเป็นการเหมือนกับ มันเป็นหนึ่งในในเครดิตของการในการ admission ภาษาอังกฤษด้วย ในส่วนของ literacy น้ำก็เลยเหมือนกับมองว่าเอ้ยไหนๆแล้วมันเลิกสามทุ่มครึ่ง ซึ่งทุกวันนี้พี่ออมก็ยังไม่รู้นะว่าทำไมอยู่ดีแม่ถึงไปเรียนภาษาอังกฤษเพราะน้ำให้เหตุผลว่า อ๋อน้ำอยากไปหาทำอย่างอื่น อยากพัฒนาชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่นะคะ ทุกวันนี้ เหตุผลที่น้ำไปเรียนภาษาอังกฤษเพราะความที่พี่ออมอ่ะมันเลิกดึกสามทุ่มกว่าแล้วน้ำเป็นห่วงลูก น้ำก็มองแค่มองว่าเอ้ยไหนๆน้ำก็ทำงานอยู่แถวแถว แถวแถวโอ๊กแลนด์ ซี บี อยู่แล้วอะกับการที่น้ำจะเดินไปแค่ประมาณสิบนาทีอะในการเรียนภาษาอังกฤษแล้วไหนๆก็เออก็กลับบ้านพร้อมลูกกันกุ้งกิ้งเพราะมันก็ดึกเนาะเพราะมันเริ่มเรียนตั้งแต่หกโมงจนถึงสามทุ่มครึ่ง น้ำก็เลยตัดสินใจที่ไปลงเรียนคอร์สภาษาอังกฤษกับพี่ออมเลยไปนั่งเรียนกันแต่ว่าตอนที่น้ำไปเรียนอะมันก็จะเหมือนกับ test เราก่อนนะว่าฟังพูดอ่านเขียนว่าเราอะได้เลเวลไหนแล้วก็มีเหมือนกับเป็นข้อสอบมาให้เราทำก่อนนะประมาณ ร้อยยี่สิบ ข้อว่าเราจะต้องทำผ่านนะร้อยเก้าสิบ ข้อขึ้นไปแล้วเขาถึงจะอยู่มันเหมือนกับมันจะมี ranking ของแต่ละเลเวลนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เขาก็มีการเหมือนกับเป็นการสนทนากับคุณครูที่นั่นเราจะเรียกว่า teacher นะคะในการคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ นอกจากนี้แล้วอะเขาก็จะให้น้ำเขียนว่าเออ grammar เราประมาณไหน ใช้ได้ยังไงแล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับนัดเราให้เราเริ่มเรียน ซึ่งอะมันก็มันเป็นช่วงช่วงที่แบบน้ำก็กลับบ้านพร้อมลูก แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เรียนไปยังไม่ถึงกลางเดือนเลยปรากฏว่าของพี่ออมเขาไป admission ได้ซะก่อนเพราะเครดิตเขาอะมันเข้าไปในระบบของของ เอ็น ซี อี เอ เรียบร้อยแล้ว ปรากฏเหลือน้ำอยู่คนเดียวอะอันนึกออกไหมคะ คือมันกลางทางแล้วอะ ไอ้ครั้นจะทิ้งมันก็ทิ้งไม่ได้น้ำก็เลยแบบเออก็ทนก็เรียนก็เรียนไปเพราะแบบเออไหนๆก็เข้าไปนั่งแล้ว แล้วน้ำอะ น้ำว่าน้ำโชคดีนะ คนที่สอนภาษาอังกฤษน้ำอะเขาเป็นกีวีที่นี่นะคะเขาชื่อนิกแล้วเขาจบ ยู เอ ปริญญาโทอะ เขาก็แนะนำน้ำว่าเออเนี่ยน้ำถ้าวันไหนที่ you เหนื่อยอะแล้วแบบเหนื่อยจากทำงานเพราะน้ำก็จะเล่าให้เขาฟังนะว่าน้ำทำงาน แล้วมันจะมีพวก essay อะภาษาอังกฤษที่แบบจะให้มาประมาณพันคำที่เราจะต้องแต่งประโยคอะไรเงี้ย นี่เขาก็อุ้ยขออนุญาตเอ่ยชื่อ นี่เขาก็แนะนำน้ำว่าเออน้ำถ้า you เหนื่อยอ่ะ you ทำงานอะไรเงี้ย you แค่เข้ามาทันเข้ามาให้ทันอะเช็คชื่อ แล้ว you ก็กลับบ้านไปพักนะ แต่ว่า you จะต้องทำการบ้านมาส่งฉัน ฉันเชื่อว่า you ทำได้ น้ำก็แบบกัดฟันอะคุณผู้ชมเพราะหนึ่งเราก็ทำงานตอนนั้นแล้วน้ำยังทำงานสปาอยู่นะคะ แล้วมันก็เหนื่อยอะบางทีน้ำหลับเลยนะแบบนะเพราะว่ามันจะเริ่มเรียนตั้งแต่น้ำไปถึงตั้งแต่ประมาณห้าโมงครึ่งจนถึงแบบสามทุ่มครึ่งอะคือสองทุ่มอะน้ำก็แบบ ตาไปแล้วอะคือแต่เขาก็แบบไม่ได้แบบเอาเอาแบบชอล์กกระดานมาเขวี้ยงน้ำนะเขาก็ถือว่าเขาก็ใจดีนะเขาก็โอเคน้ำอะเซ็นชื่อนะอะไรเงี้ยแล้วก็มีการบ้านเป็น Google Word บ้างมี essay บ้างอะไรก็คือตามปกติน้ำก็ไม่ได้แบบ perfect นะคุณผู้ชม คือน้ำก็มีอาจจะแบบติดเรื่อง grammar เขาก็เข้ามาแค่แก้ให้นะคะ คนที่สอนน้ำอะเออแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ย ซึ่งน้ำก็ได้ได้จากเขาเยอะมากนะ เพราะถือว่าเขาเขาเป็นกีวีแล้วมีมีหนำซ้ำอ่ะเขายังได้ในส่วนของ upper intermediate ของภาษาจีนด้วย อันนั้นอะคือน้ำเริ่มต้นเลยนะคะ ในการเรียนภาษาอังกฤษที่นี่แล้วก็ได้พร้อมได้ certificate เพราะจะบอกว่านักเรียนทุกคนอะที่มาเรียนภาษาอังกฤษที่เนี่ย มันทุกคนอะจะมีเหมือนกับเป็น national ไอ ดี นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นระบบการศึกษาของของคนที่มาเรียนที่นี่ ซึ่งอันนั้นอะมันต่อยอดให้น้ำเลยนะ แล้วความที่น้ำอะมองว่าน้ำอะพอน้ำเรียนจบเสร็จปุ๊บ มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับใกล้กับโควิดอะโควิดเริ่มระบาดมาจากจีนก่อนเนาะ แล้วน้ำก็มีแผนว่าเออเฮ้ย ไหนๆก็เรียนแล้วอะตอนนั้นอะจุดประสงค์แรกที่น้ำไปเพราะน้ำเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับแบบเหมือนกับก็อาจจะไม่ได้ดูแลคนแก่เต็มตัวแต่น้ำเคยเสิร์ฟเคยอะไรเงี้ยมันเออน้ำจะไปโรงเรียน แต่ยังไม่ทันได้ลงเรียนปรากฏว่าเพื่อนอ่ะเขาก็บอกว่าเออน้ำเนี่ยสนใจไหมตอนนี้เขายังเรียนอยู่ที่ Manukau campus นะเรียน อี ซี อี ก็คือ Early Childhood Education ถ้าน้ำสนใจอ่ะให้มานะ เพราะว่ามันเป็นของโครงการมันเป็นของกระทรวง กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์ถ้าถ้าน้ำจะมาก็ให้รีบมา ซึ่งตอนที่ไปอันนั้นอ่ะมันเป็นช่วง year gap ของพี่ออม ซึ่งพี่ออมอ่ะเขายัง เขายังไม่ทันได้ไปเรียนเลยค่ะไปเลยนะคะ แต่เรามองว่าเออเนี่ยคณะเนี้ยหรือว่าสาขาเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับลูกเราน้ำเลยอ่ะลองไปเหมือนกับไปสังเกตการก่อนว่ามันเหมาะไหมปรากฏว่าณวันแรกที่ไปอ่ะเพราะว่าน้ำอยู่ในโซนของแถวแถวประมาณกลางใจเมืองเนาะแล้วน้ำจะต้องนั่งรถไฟอ่ะไปส่วนของ Manukau campus อ่ะน้ำก็เลยมองว่า อยากให้ลูกเรียนน้ำก็เลยเอาตัวน้ำไปก่อน ปรากฏว่าสุดท้ายน้ำก็พาลูกไปแต่ปรากฏว่าลูกเขาเหมือนกับลองไปประมาณ สองสามครั้งไปดูที่เรียนของแม่ เพราะว่าช่วงนั้นมันจะมีเหมือนกับเป็นพวกทำ assessment แล้วก็ทำพวก อะไรนะ presentation เกี่ยวกับหลักสูตรของการเรียน early childhood education นะคะ ก็คือเป็นการเหมือนกับเป็นการดูแลเด็กวัยตั้งแต่ที่นี่จะตั้งจะตั้งแต่ศูนย์นะคะถึง ห้า ขวบ แล้วก็จะมีคอร์สพวกการทำ ซี พี อาร์ ของเด็กนะไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับของไทยป่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะให้ดูนะคะคร่าวๆเนอะว่าที่นี่เรียนอะไรบ้าง แล้วก็เหมือนกับเราจะมีเป็นแบบมันเป็นหลักสูตรของ Race Course ซึ่งทุกคนที่เรียนของที่ประเทศนี้หลักสูตร อี ซี นะคะ หรือว่า Early Childhood Education อ่ะจะต้องมีใบของ เขาเรียกว่า First Aid for Young Children เนาะก็คือจะเป็นหนึ่งในการเรียน Early Childhood Education นะคะคุณผู้ชม ความที่น้ำอยากให้ลูกเรียนแต่พอไปถึงจริงๆอ่ะมันก็ไม่สามารถบังคับลูกได้นะแล้วลูกก็บอกเหมือนกับว่าเออแม่ถ้าแม่ชอบแบบแม่ก็เรียนเพราะหนูไปอยากไปเรียนด้านอื่นอะไรประมาณนี้ สรุปคือแล้วน้ำอ่ะไปได้ประมาณสองเดือนแล้วอะมันก็ มันมันมันหยุดกลางคันไม่ได้เออไหนๆก็เรียนแล้วเออน้ำก็เรียนต่อไปละกันอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปเรียนอ่ะน้ำก็จะชอบไปคุยกับติวเราที่นี่ที่นี่นะคะ เราจะเรียกคนที่สอนวิชาชีพหรือว่าสาขาเฉพาะทางอะว่าติวเตอร์น้ำก็จะแบบซื้ออ่ะครัวซองมั่งมอคค่ามั่งไปฝากติวเตอร์ที่สอนน้ำอ่ะเพราะทุกวันนี้ คนที่เป็น reference น้ำในการ refer น้ำก็ยังเป็นติวเตอร์น้ำอยู่นะคะเพราะเขามองว่าเออน้ำน่าจะเหมาะกับอาชีพด้านนี้ เพราะว่าน้ำเป็นคนแบบ เหมือนกับช้าๆใจเย็นแต่ว่ามันก็จะมีจากคนที่ไปเรียนอ่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่นี่นะคะ แล้วก็แบบมาจากหลากหลากหลายชาตินะเพราะประเทศนิวซีแลนด์อะความที่มันกับเปิดโอกาสให้กับ คนหลาย ๆ ประเทศอะค่ะมาทำงานอยู่ร่วมกันเพราะนั้นมันจะเป็นความหลากหลายทางเชื้อชาติเนาะของแต่ละประเทศอะมาอยู่รวมกัน อันนี้ก็คือจะเป็นคร่าวๆนะคะ แต่ว่าคืออันนี้ก็คือเหมือนกับว่าน้ำก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าการเริ่มต้นอะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเฮ้ย จาก จาก episode ที่แล้วเนาะที่ว่าหานายจ้างอะน้ำมองว่า อาชีพขาดแคลนอะมันมีเยอะ แต่การที่คุณอะจะเอาตัวเข้ามาหรือการที่หานายจ้างที่นี่ให้ได้อะน้ำว่ามันก็ยากมันก็ยากพอสมควรนะคะ เพราะขนาดคนที่นี่บางคนอะไรเงี้ยก็ยังหางานไม่ได้เลยน้ำก็เลยจะมาถ่ายทอดให้ให้คุณผู้ชมฟังว่านอกถ้าคุณเว็บคิดว่าคุณหางานแบบคนอยู่นอกประเทศอะคนที่อยู่ในประเทศอะค่ะอย่างของน้ำอะน้ำก็จะต้องเริ่มเรียนนะเพื่อให้เรามีอาชีพหรือมีประสบการณ์ในสายงานนั้นๆ แต่ปรากฏว่ามันน้ำเรียนยังไม่ถึง สอง เดือนอะมันเป็นช่วงโควิดคุณผู้ชมเหมือนกับมันก็ล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะ น้ำก็เลยเหมือนกับได้มีโอกาสไปทำงานอันนี้ก็คือมาจาก connection นะคะคุณผู้ชมซึ่ง ระบบการณตอนนี้นะคะในการ process น้ำพูดรายละเอียดได้ไม่ได้ไม่มากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่างานประจำที่น้ำทำอยู่อะเกี่ยวกับมันเป็นพวกอยู่ในส่วนของ food industry ซึ่งมันน้ำได้ทรายสัญญากับเขาไปแล้วนะว่าเป็น confidential agreement น้ำก็จะพูดได้ในส่วนที่ที่สามารถให้ข้อมูลได้นะคะว่า น้ำอยู่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ผลิตภัณฑ์ แล้วก็เดี๋ยวน้ำจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ อันนั้นเพราะว่าช่วงเนี้ยตอนที่น้ำทำอ่ะเหมือนกับโควิดมันยังระบาดแล้วเราก็จะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ rat test ทุกวันก่อนที่เราจะเข้างานอันนี้ แล้วก็จะเน้นพวก health and safety แล้วก็เหมือนกับ mental health น้ำก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมทำมากก็รู้มาก แล้วความที่แบบความมั่นคงหรือความไม่แน่นอนอะมัน มันเกิดขึ้นได้อะมันกลายเป็นให้ทำให้น้ำอะจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะทำงานสองสองงานอะไปพร้อมๆกันเพียงแต่แบบหลักๆอะน้ำก็จะให้ความสำคัญกับพี่ออมด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยความที่พี่ออมเขายังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่แล้วเขามหาวิทยาลัยยังเขายังเรียนอยู่นะคะ แล้วเขาก็ยังทำงานน้ำก็เลยมองว่าน้ำก็เลยทุ่มเทให้กับงานประจำแต่ว่างานในส่วนที่น้ำเรียนจบมาความที่น้ำเสียดายเนาะน้ำก็ ให้เวลาเพราะว่าน้ำก็ต้องเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ จากสายงานด้านที่น้ำเรียนจบด้านนี้มาด้วย แต่ก็เพราะมันน้ำเชื่ออย่างหนึ่งว่า คือก่อนที่เราจะไปดูแลลูกคนอื่นให้ดีอย่างเงี้ย เราก็ขอแบบทำหน้าที่ตรงนี้ให้เราเสร็จก่อนอะไรเงี้ย เหมือนกับเขาก็ยังเป็นหลักอยู่อะเหมือนกับ น้ำมองว่าถ้าเราจะดูก่อนที่เราจะไปดูแลลูกคนอื่นอะไรเงี้ย ลูกเราก็ต้องแบบพร้อมทุกอย่างหรือแบบเขาอยู่ในจุดที่แบบเออเขาโอเคแล้วยืนได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้นำก็จะมาถ่ายทอดถ่ายทอดให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าเออแบบจะต้องทำยังไง เพราะ ถ้าคุณคิดว่าคุณหางานไม่ได้อะวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเอาตัวคุณนะคะเข้ามาเรียนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้ำไม่ใช่ น้ำไม่ใช่ไม่ใช่ expert ด้านนี้นะคะน้ำก็แบบเขาเรียกเลยนะระหกระเหินจับพลัดจับผลูมาพอสมควรเหมือนกันกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ แล้วก็ความที่น้ำอ่ะไม่เคยรู้มาก่อนก็คือช่วงที่ทำงานอ่ะมันจะมีเพื่อนร่วมงานอ่ะที่มาจากฝรั่งเศสชิลีหรือว่าจากอเมริกาใต้อ่ะเขาถือ working holiday visa แล้วบางทีเขาทำงานกับน้ำมาเกือบปี บางคนพอทำงานครบปีเสร็จปุ๊บเขาลงเกาะใต้อะค่ะไปเก็บผลไม้เพื่อที่ได้ต่อวีซ่าอีกหกเดือนอ่ะ อันนั้นอ่ะน้ำอ่ะเข้าใจมาตลอดว่า working holiday visa น่ะ มันมีอายุ คือเงื่อนไขมันไม่เหมือนกันกับของคนที่มาจากไทยนะคะ เพราะถ้าเป็นจากน้องๆที่มาจากไทยแล้วถือ เราจะเรียกตัวนี้ว่า working holiday visa น่ะ มันเป็น คุณจะต้องเปลี่ยนนายจ้างทุกๆสามเดือนน่ะ นำก็เลยแนะนำอ่ะแต่ละคนอ่ะมันอยู่ที่เงื่อนไขของตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาที่น้ำแนะนำอย่างน้องสาวเขาจบปริญญาตรีอย่างเงี้ยแล้วน้ำมองว่า น้ำให้เขาเล็งไปที่ตัว working holiday visa เพราะอย่างน้อยถ้าคุณมีภาษาอังกฤษ ห้าจุดห้า อย่างเงี้ย แล้วคุณสามารถที่จะแบบมาที่นี่ได้ แล้วคุณไม่ต้องจำกัดนายจ้างอะค่ะ ทุกๆ สาม เดือนอะมันนับว่ามันอิสระที่คุณสามารถเปลี่ยนคุณจะได้ลองรู้ว่าคุณชอบงานแบบนี้จริงๆไหม เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ทำงานน้ำอะส่วนใหญ่เขาจะมีสอง job กันก็คือเขาจะมี job ประจำแล้วก็ job เสริมกัน เพราะว่า มันเป็นเหมือนกับมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ของพวกเขาในชีวิต แล้วก็อีกอันนึงก็คือวีซ่านักเรียน เพราะน้ำมองว่าวีซ่านักเรียนอ่ะคือคุณไม่จำกัดนายจ้าง แล้วคุณก็สามารถทำงานอะไรก็ได้อ่ะ ยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งสอง choice เนี้ยน้ำจะแนะนำให้หลานกับน้องสาว แต่อันดับแรกคือน้ำก็จะบอกว่าให้เขาอะมาเที่ยวก่อนเนาะ เป็นถือวีซ่ามาท่องเที่ยวก่อนสัก สาม เดือนว่า แบบไหนที่เหมาะกับคุณ แล้วก่อนที่จะตัดสินใจ apply ในในวีซ่าต่อๆไป ส่วนในครอบครัวคนหนึ่งซึ่งเขาก็อายุพอสมควรแล้วเนาะน้ำก็แนะนำให้เขาอะถือเป็นวีซ่าท่องเที่ยวมาดูลู่ทางเพราะว่าเขาสนใจแบบเหมือนกับมันไม่มีโอกาสให้เขาเลยทำอาชีพอื่นนอกจากวีซ่าเก็บผลไม้ แต่น้ำอยากแค่แบบให้เขาแบบมาถูกต้องอะมันเหมือนกับถ้าคุณเริ่มต้นถูกต้องอะเหมือนกับติดกระดุมเม็ดแรกอะถ้าคุณติดถูกอะเม็ดต่อไปมันก็จะถูก เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยบอกว่าให้พวกเขาอะมาแบบท่องเที่ยวก่อนว่ามีโอกาสหรือมีช่องทางไหนได้ที่ทำให้พวกเขามาได้ อันนี้ก็คือจะเป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็เวลาที่คุณหางานอะน้ำจะบอกว่าคนรอบตัวน่ะ ก็มีส่วนนะคะ คุณต้องพยายามเอาตัวของคุณอะ ไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ มีทัศนคติด้านบวก เพื่อที่หรือเพื่อที่เขาอะจะเป็นแรงบันดาลใจของตัวคุณเองนะคะ ในการที่จะหางานทำหรือมีข้อแนะนำหรือมีการแนวคิดดีๆ ในการหางานนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อว่าคนพวกนี้ พอพร้อมที่จะสนับสนุนพวกคุณจะบอกว่าคนไทยที่นี่นะคะ มีหลายๆ สาขาอาชีพเนาะเพียงแต่ว่าเราอะจะไปรู้จักเขาได้ยังไงแค่นั้นเอง เพราะขนาดน้ำอยู่ที่นี่นะคะน้ำก็ไม่ได้รู้จักคนไทยที่นี่เยอะมากนะคะ มันอยู่ที่คุณ connection อะเพราะน้ำเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ที่เนี่ยค่ะเขาก็คือน่ารักแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพวกพวกคุณนะคะ พร้อมทั้งคำแนะนำดีๆเนาะสำหรับคนไทยด้วยกัน แล้วก็ค่ะ น้ำขอจบคลิปไปก่อนอันนี้น้ำขอแบบจากประสบการณ์ส่วนตัวเนาะเพราะว่าน้ำมองว่าถ้าคุณมี skill ก็จริงอะแต่ถ้าคุณหานายจ้างไม่ได้อะ อีก choice หนึ่งที่จะแนะนำก็คือเนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะเป็นแบบเหมือนกับมาเรียนมาทำวีซ่าท่องเที่ยวคือ เพื่อที่จะมาเปิดโอกาสให้ใกล้กับตัวคุณเองนะคะ ว่ามีช่องทางไหนบ้างที่คุณจะสามารถมาต่างประเทศได้ เพราะบางทีอ่ะบาง job หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าง job ที่มีคนเข้ามาถามอ่ะคือ น้ำสามารถตอบได้นะคะ แบบเออแบบอยากเป็นแม่บ้านแต่จะบอกว่าที่เนี่ย เราไม่ skill แม่บ้านอะขาดนะคะ แต่มันไม่มันไม่ได้อยู่ใน skill ของ shortage list หรือว่าเป็นของ green list นะคะอะไรเงี้ยแต่น้ำก็เข้าใจในคนที่ถามเนาะ ก็น้ำขอจบคลิปไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามคลิปของน้ำนะคะสำหรับ ทุกคนแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ น้ำขอลาไปก่อน แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันให้ดีๆ ถ้ามีโอกาสก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะขึ้น Facebook ได้ไว้ให้นะคะ หรือไม่ก็ Instagram แต่ว่าน้ำเพิ่งเริ่มทำ YouTube นะคะ ได้ไม่นาน เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะ น้ำไม่ได้ซีเรียสนะกับการที่จะแบบจะต้องมีตัวเลขคนติดตามเยอะเพราะว่าอันเนี้ยมันแค่เป็นแบบน้ำมันเป็นการแข่งกันเล็กๆ น้อยๆนะคะ ของเราสองคนแม่ลูก แต่น้ำ ทำมาแล้วอะน้ำก็เลยจะต้องทำต่อไปอะไรเงี้ยค่ะบ๊ายบายนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณทุกคนคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามคลิปน้ำมานะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ